ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด Violet the Falling Angel ทางนี้คือเอริโอกับมิยาจังที่มีธุระเมืองเดียวกัน เลยเดินทางไปกับพวกเราด้วย ฝากตัวด้วยนะคะ เฮ้ผู้หญิงคนนั้นใช้ได้เลยนี่ ข้าตั้งตารอพรุ่งนี้แล้วสิ พวกแก ในกรณีแบบนั้นเข้าใจดีเลยสิเนาะ แน่นอน ถึงเวลานั้นตูไม่ลังเลแน่ ฮีวันต่อมา ทางนั้นก็ออกเดินทางกันเถอะ วางใจได้เลยท่านโยลัม พวกเรารู้ดีว่าคุณหนูกับคุณชายทางนั้นมีความสามารถ แต่ขอแค่ทำตามที่พวกเราบอก พวกเราสัญญาว่าจะไม่บ่นอะไร เข้าใจแล้วครับ พวกเราจะฟังคำสั่งและทำตามนะครับ ทางนั้นก็ออกเดินทางได้ จากนั้นหลายชั่วโมง เอ๊ะ ทุกคนเป็นคนรู้จักของดักซังงั้นเหรอคะ เออ ว่าแล้วเชียวนักเวทอนาคตสดใสที่ท่านดาร์คพูดถึงคือมิยาจังจริงๆด้วยสินะ พอได้ยินชื่อกับเห็นหน้าตาก็ฉุกคิดทันทีเลยว่าอาจจะใช่ก็ได้ แล้วก็ถูกเหงพวกเราเองก็ตกใจเหมือนกัน ไม่นึกเลยว่าทุกคนเป็นคนรู้จักขนาดที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันกับดาร์คซังโกซังแล้วก็เนมุมุซัง จะว่าไปโกซังเองก็ชมเอริโอซังว่าเป็นคนที่มีเซนส์ในการใช้โล่ด้วยดีเนาะ เอ๋ในตอนที่พวกเราต้องสู้กับยักษ์สี่เท้าที่มีหางเป็นงู เพื่อทำตามแผนเบี่ยงเบนความสนใจในป่าแห่งหอคอย โกซังช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้ตั้งหลายครั้งเลยล่ะ ถ้าโคซังคนนั้นชมว่ามีเซนส์ถึงขนาดนั้น ต้องเก่งใช้ได้เลยล่ะ ไม่เลยครับ เทียบกับโคซังแล้ว ผมไม่เก่งหรอกครับ ไม่เลย แต่ไม่นึกเลยว่าโคซังจะชมกันถึงขนาดนั้น ถ้าไม่รังเกียจช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับดาร์คซังให้ฟังอีกได้ไหมคะ ย่อมได้อยู่แล้ว พวกเราเองก็อยากเล่าผลงานความสำเร็จทั้งหลายของท่านดาร์คโกซัง แล้วก็เนโมมุให้ฟังอยู่แล้ว พวกข้ามีหน้าที่ถ่ายทอดความยิ่งใหญ่ และความสำเร็จระดับตำนานของพวกเขาให้เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว ซุปเสร็จพอดี ถ้าคุยไปด้วยทานไปด้วยแล้วกัน โย่เรื่องเป็นอย่างนี้ เรื่องเรื่องเรื่องเป็นอย่างนี้ นี่นี่นี่มันอย่างนี้มันอย่างนี้ นี่ นี่ต่อสู้กันนี่ ว้าว สมแล้วล่ะที่เป็นดาร์คซัง มีส่วนช่วยอาณาจักรควีนเอลด้วยสินะคะ อยากเจออีกครั้งจัง จะได้คุยเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์อีกด้วย ผมก็อยากเจอโกซังแล้วก็ให้เขาสอนเกี่ยวกับวิธีใช้โล่และดาบด้วยเหมือนกัน ตามที่พวกโมฮิแกงซังบอกพวกโกซังกำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองหลวงอาณาจักรคนแคระสินะ แบบนี้คงไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกสักพัก สักวันเขาจะต้องมาที่หมู่บ้านแน่นอน โมฮิแกงซังเป็นคนบอกเอง ว่าถ้ามีโอกาสที่จะได้เจอจะบอกพวกเราเองน่ะ นั่นสินะ เอริโอคุงมิย่าจัง ดีจังเลยนะที่ทั้งสองคนสนิทกับโฮมิแกงซัง แถมยังมีโอกาสได้ติดต่อกับคนรู้จักแบบนี้อีก โล่งอกไปทีที่พวกโฮมิแกงซังเป็นนักผจญภัยที่จริงจังผิดกับรูปลักษณ์ภายนอก แต่แบบนี้พวกเอริโอคุงเลยต้องรับงานคุ้มกันเสียเที่ยวไปด้วย นับว่าเป็นอีกประสบการณ์เลยล่ะ จะให้ภาพลักษณ์ภายนอกมาหลอกอีกไม่ได้แล้วล่ะ นั่นสินะคะ แต่แต่งตัวแบบนั้นก็อดไม่ได้นี่นะ เมืองที่พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปเป็นรัฐอาณานิคมของจักรวรรดิดาโกนิวที่อยู่ใกล้กับอาณาจักรไนท์ อาณาจักรไนท์นั้นเป็นราชอาณาจักรที่ได้รับการสนับสนุนจากเผ่าพันธุ์ทั้งเก้าโดยบริหารจัดการโดยเผ่าพันธุ์ดาโกนิวตามชื่อที่ตั้งเอาไว้ และด้วยการสนับสนุนจากเผ่าพันธุ์ทั้งเก้านั่นเองทำให้อาณาจักรไนท์เป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองอาณาจักรหนึ่งในโลก เมืองที่จะมุ่งหน้าไปนั้นเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับอาณาจักรไนท์มากที่สุดภายในแดนอาณาจักรมนุษย์ ให้ความรู้สึกเหมือนกับเมืองสุขาภิบาลของอาณาจักรไนท์ ถึงพวกเราจะถูกพวกกอบบินโจมตีกลางทาง แต่พวกเราก็สามารถพาพ่อค้าเล่โยลัมไปส่งถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้ก็งานคุ้มกันก็เสร็จสิ้นแล้วสินะ พวกเราจะไปที่กิลด์นักผจญภัยล่ะ ผมมีแกงซังถ้าไม่เป็นอะไร ฉันก็อยากจ้างวานให้คุ้มกันระหว่างขากลับด้วย ขอบคุณสำหรับข้อเสนอ แต่คงต้องปฏิเสธ เพราะเราวางแผนว่าจะอยู่ที่นี่สักสองสามวัน จากนั้นก็จะผ่านไปจากไหนไปยังจักรวรรดิดาโกนิว งั้นเหรอถ้าแบบนั้นก็น่าเสียดาย ถ้างั้นพวกผมไปหาที่พักสำหรับวันนี้ แล้วค่อยมาเจอกันนะครับ อ่า มากินมื้อเย็นด้วยกันตามสัญญาแล้วกัน มีย่าอยากได้ที่พักแบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ไม่ต้องฟุ่มเฟือยขนาดมีอ่างแช่ ขอแค่ที่ที่ใช้น้ำอุ่นได้ก็พอแล้วล่ะ ก็เล่นนอนกลางแจ้งมาตลอดนี่นะ แต่ก็ไม่ได้สกปรกอะไรขนาดนั้นสักหน่อย ปกติอยู่ในดันเจี้ยนไม่ได้เช็ดตัวสองสามวันยังไม่เป็นไรเลยนี่นา นั่นมันมีแต่ต้องอดทนอย่างเดียวต่างหากล่ะ เห็นว่าเป็นตอนนี้หรอกนะ หนูถึงได้พูด เพราะตอนนั้นพวกพี่น่ะ ตัวเหม็นเหงื่อสุดๆไปเลย หนูอยากอย่างที่สุดแล้ว เข้าใจแล้ว อืมใช้ได้เลยนี่ ราคาก็ดีด้วย พี่ หนูจะอาบน้ำเพราะงั้นออกจากห้องซะ ไหนๆก็เป็นห้องทั้งที ไม่ต้องออกไปก็ได้ ออกไปซะ ครับ ต่อให้ไม่ใช่หน้าหนาว เราชอบแบบนี้มากกว่าอาบน้ำอุ่นอยู่ดีนะนะ เมื่อก่อนเราก็อาบน้ำที่บ่อแบบนี้ กับคิมุระและวาดี้ ตอนที่ลืมเอาชุดมาเปลี่ยน แล้วกลับไปที่ห้องด้วยผ้าขนหนูผืนเดียว โดนโกรธน่าดูเลยนะ <sighs> อ่า สดชื่นจริงๆ ทีนี้ก็กลับห้องดีกว่า กว่าจะถึงเวลานัดกินข้าวกับพวกโฮมิแกงซัง พอจะมีเวลาที่จะไปเดินดูในเมืองหน่อยไหม นั่นสินะ หนูอยากไปร้านขายยาสักหน่อย ได้อยู่แล้ว ถ้าหลังจากนั้นแวะไปร้านขายอาวุธด้วยแล้วนะ อืม อืม ใช้ได้ นู้นๆทางนู้น เจ้าผมแดงสองคนนั้นน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ พี่น้องงั้นสินะ ข้าถูกใจกำไลสีแดงที่เจ้ากำลังใส่อยู่ ข้าจะจ่ายราคาให้อย่างงาม เพราะงั้นส่งมาให้ข้าซะ ของขวัญที่ได้มาจากคนสำคัญมันไม่สามารถตีค่าเป็นเงินได้หรอกนะคะ ไปกันเถอะพี่ อ่ะ อ่า ละรอเดี๋ยวก่อน ข้าเข้าใจแล้วว่าเป็นของขวัญจากคนสำคัญ แต่ข้ามีคติที่ว่าข้าจะต้องได้สิ่งที่ข้าต้องการเสมอ ตัวข้ามีนามว่าโคเน่ ผู้คนต่างขนานนามว่าเป็นนักเวทอัจฉริยะ ไวโอเลต เดอะฟอรี่แอนเจิลยังไงล่ะ ข้าเป็นนักเวทอันดับที่สี่ที่กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเวทมนต์แห่งอาณาจักรไนท์ โดยแล้วเจ้าก็จะเป็นนักเวทเหมือนกันสินะ ถ้างั้นเดิมพันด้วยกำไลเส้นนั้น และมาประลองเวทมนต์กับข้าซะ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเพื่อน เอาละ เกิดอะไรขึ้นนะ มีเรื่องกันเหรอ จงเดิมพันด้วยสร้อยข้อมือนั่น และมาประชันฝีมือกับข้าซะ เฮ้ย ส่วนผลแพ้ชนะ ก็ตัดสินตามจำนวน monster ที่ล่าได้จากนอกเมือง สถาบันเวทมนต์แห่งอาณาจักรไนท์จะพิสูจน์ระดับชั้นตามความสามารถ ระดับที่หนึ่งนักเวทระดับสูงที่สามารถใช้งานเวทยุทธวิถีได้ ระดับที่สองนักเวทระดับกลางถึงสูงที่สามารถยกเลิกการไล่เวทโจมตีได้ ระดับที่สามนักเวทระดับกลางที่สามารถลดระยะเวลาการไล่เวทโจมตีได้ ระดับที่สี่นักเวทที่ได้รับการยอมรับจากสถาบันในความสามารถ ระดับที่ห้านักเวทฝึกหัด โคเน่เป็นนักเวทระดับที่สี่หรือก็คือเป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากสถาบันเวทมนต์สูงสุดสำหรับนักเวท ว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถมากกว่ามาตรฐานนั่นเอง ถ้าหากตัวข้าผู้นี้แพ้ข้าจะยอมเขียนจดหมายแนะนำให้กับสถาบันเวทมนต์ให้ก็ได้ ขอปฏิเสธค่ะสร้อยคอมือนี่เป็นของขวัญที่ได้จากคนสำคัญ ไม่ว่ายังไงก็ไม่มีทางยกให้หรอกค่ะ ขอตัวละ หายากสุดไปเลยนะ ที่มิย่าจะตอบกลับเย็นชาขนาดนี้เพราะเป็นของที่ได้รับจากดาร์คซัง ช้าช้าก่อน ข้ายังพูดไม่จบสักหน่อย แต่ฉันไม่มีเรื่องจะคุยแล้ว คนยิ่งรีบเพราะมีนัดกับเพื่อนอยู่ ถ้าถ้างั้นค่อยมาประลองกันวันหลังก็ได้นี่ ข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อน เจ้าเป็นนักผจญภัยใช่ไหมล่ะ แค่บอกชื่อที่พักมาก็ได้ แล้วเราค่อยมาประลองกันวันหลังไง ก็บอกแล้วไงว่า ย่าจังกับเอริโอคุงไม่ใช่เหรอ บังเอิญจริงๆ ผมมีแกงซัง เพื่อนของฉันมาถึงพอดี ถ้างั้นฉันขอตัวละ ทุกคนรีบไปฉลองกันเถอะ เพราะ เพื่อ เพื่อนเดเดี๋ยวก่อน มีอะไรนะ พวกเราจะไปกินข้าวกับพวกโฮมิแกงซังแล้ว กำลังพูดอะไรอยู่นะ จะไปกินข้าวกับพวกหน้าตาน่ากลัวอยู่นั้นงั้นเหรอ ต้องโดนล่อลวงอะไรอยู่แหง มีหวังโดนใส่ยานอนหลับลงไปในอาหาร แล้วจับไปขายเป็นทาสแน่ๆ ไม่สิ ก่อนหน้านั้น พวกมันคง ฮือๆให้พวกครูชิมก่อนแล้วกัน ฮ่าฮ่าลาภลอยมาแล้วพวกเรา อ่า ต้องโดนทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายแหง ยิ่งหน้าตาน่ารักแบบนี้ พวกเขาต้องทำเรื่องเลวร้ายแบบเกินบรรยายแน่ อย่าพูดอะไรแปลกๆแบบนั้นสิคะ คนพวกนั้นถึงจะหน้าตาน่ากลัว แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ดีมากเลยนะคะ มั่นใจงั้นเหรอ ไม่เป็นอะไรหรอก เชื่อสิคะ มิยาจังมีเพื่อนแล้วงั้นเหรอ อายุแค่นี้จะมีเพื่อนก็ไม่แปลกหรอกนะ ใช่แล้วใช่แล้ว เด็กผู้หญิงที่จับได้ในป่า แล้วเอาไปขายที่ตลาดทาสก็เป็นเพื่อนกับทาสเด็กผู้หญิงอีกคนทันทีเลย ก็จริง เด็กผู้หญิงที่ว่าเราจับตัวไปขายที่ตลาดทาสก็สนิทกันเร็วจริงๆนั่นแหละ หวังว่าพวกนั้นจะสบายดีนะนะ ไม่ต้องห่วงหรอก เห็นว่าถูกขายให้หอคอยยักษ์ เห็นไหมล่ะ พวกมันเล็งเรือนร่างที่อ่อนเยาว์ของเจ้าอยู่ต่างหากล่ะ ถ้าขัดสนเรื่องเงินก็มาปรึกษากันก็ได้นี่ ถ้าโดนจับจุดอ่อนเอาไว้ เดี๋ยวข้าช่วยก็ได้ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะคะ เรื่องมันมีเรื่องราวอยู่ต่างหากล่ะ พวกเขาไม่ใช่คนที่เล็งพวกเด็กผู้หญิงหรอกนะคะ ถ้าคนที่ผมมีแกงนั่นเล็งเอาไว้ไม่ใช่ ถ้างั้นก็คุณผู้ชายงั้นเหรอ เอ๋ ไม่ได้เล็งพี่อะไรแบบนั้นอยู่สักหน่อย แล้วทำไมถึงได้ทำตาแววแบบนั้นด้วยล่ะ หือ เกิดอะไรขึ้น ทำไมคนถึงได้มุงกันแบบนี้ เอ๋ นั่นมัน พวกคนมีแกงกับมิย่าจัง แล้วก็คุณหนูทางนั้น ถ้าจำไม่ผิด วันต่อมา ต้องขอโทษด้วย ที่ลูกสาวทำตัวเสียมารยาทลงไป เออไม่เลยครับ เงยหน้าขึ้นเถอะนะคะ ไม่นึกเลยว่าจะเป็นลูกสาวของลูกค้าของโยรัมซัง ตอนที่เห็นคนเอะอะโวยวายกัน ก็ตกใจเหมือนกัน เด็กคนนั้นโคเน่ เป็นลูกหลงที่เกิดมาช้า ทั้งเป็นลูกสาวเพียงคนเดียว แถมพวกพี่ชายยังตามใจซะจนเคยตัว ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆ อย่าเก็บมากังวลเลยครับ ถึงตอนแรกจะเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อย แต่พวกเราเข้าใจดีว่าเธอคงจะเป็นห่วงมิย่านั่นแหละครับ นั่นละถึงท่าทางกับคำพูดจะแข็งกร้าวไปหน่อย แต่จริงๆแล้วเป็นเด็กดีมากเลยล่ะ ถึงโคเน่จะถูกใจสร้อยข้อมือนั่นก็เถอะ แต่จริงๆแล้วคงจะหาโอกาสที่จะเป็นเพื่อนกับมิย่าจังนั่นแหละ เพื่อนเหรอคะ พวกเธออาจจะคิดว่าฉันเป็นพ่อแม่ที่บ้า แต่เด็กคนนั้นเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในฐานะนักเวทจริงๆ แต่ถึงจะมีพรสวรรค์ยังไง มันก็แค่ในฐานะมนุษย์เท่านั้น ถึงที่บ้านจะได้รับขนานนามว่าผู้ที่มีพรสวรรค์ แต่ก็ธรรมดาสำหรับเผ่าพันธุ์อื่นๆ พอรู้ซึ้งถึงความแตกต่างที่มีกับเผ่าพันธุ์อื่นๆ ถึงได้ท้อแท้ พอเป็นแบบนั้นถึงได้หยุดเรียนแล้วก็กลับมาพักฟื้นแทน มนุษย์ที่เป็นนักเวทน่ะมีอยู่น้อย ที่เป็นคนที่เพศเดียวกันและจะอายุอีก พอได้เจอมิยาซังถึงได้ดีใจ แต่ไม่สามารถแสดงออกถึงได้ทำแบบนั้นลงไปแทน ถึงจะดูแลยังอายที่มาขอร้องแบบนี้ แต่ช่วยเป็นเพื่อนลูกสาวของฉันหน่อยได้ไหม แน่นอนอยู่แล้วค่ะ การที่ได้เจอกับคนที่อายุใกล้เคียงกัน และสามารถพูดคุยเรื่องเวทมนต์ได้แค่นี้ก็ยินดีมากแล้วค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ เรียกฉันว่าโคเน่แล้วกัน ขอโทษที่ก่อความวุ่นวายให้นะคะ แถมยังเข้าใจเรื่องพวกโคมิแกงซังผิดซะได้ ไม่ต้องใส่ใจหรอก ส่วนเรื่องโคมิแกงซัง ตอนแรกพวกเราก็กลัวเพราะรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกัน โคเน่จังจะสงสัยก็ไม่แปลกหรอก นั่นสิ นั่นสิ ใช่ใช่ใช่ เฮ้เฮ้เนี่ย โคเน่จัง ช่วยเป็นเพื่อนกับฉันหน่อยได้ไหม ไหนๆก็รู้จักกันแล้ว ฉันเองก็อยากมีเพื่อนที่เป็นนักเวทด้วยเหมือนกัน เล่าเรื่องเกี่ยวกับสถาบันเวทมนต์ให้ฟังหน่อยได้ไหม ฉันเองก็สนใจเกี่ยวกับสถาบันเวทมนต์เหมือนกันนะ ชช่วยไม่ได้หรอนะ ฉันจะเล่าเรื่องราวพวกนั้นให้ฟังก็ได้ ในฐานะเพื่อนไงล่ะ ที่ห้องรับรองของร้านคงจะไม่สบายเท่าไหร่ ไปที่ห้องของฉันกันเถอะ หนูไปได้ไหมพี่ แน่นอนอยู่แล้ว แต่อย่ากลับดึกนักล่ะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว ถ้างั้นหนูไปแล้วนะ อือ ไปกันเถอะ ทางนี้ทางนี้ อ่า สุดท้ายมีแยกก็ค้างที่บ้านโคเน่จังจนได้ ดีแล้วล่ะ ที่คุยกันถูกคอ ก็ไม่มีเพื่อนที่เป็นนักเวทเลยนี่นะ นั่นก็ดีสำหรับมิย่าจังด้วย วันต่อมา ถ้างั้นพวกเราก็มุ่งหน้าไปที่ป่ากันเลย ฉันจะแสดงห้วงพลังของ Violet the Falling Angel ให้มิย่าจังได้เห็นเอง ฮ่าฮ่า ตั้งตารอเลยล่ะ จริงๆก็อยากเข้าไปในป่าลึกเพื่อปราบกอบบินกับออคให้ดูหรอก แต่ส่วนลึกของป่ามันไกลเกินกว่าที่จะไปใช่ไหมล่ะ แถมเข้าป่าลึกโดยที่ไม่เตรียมของตั้งแคมป์ก็ไม่ต่างอะไรกับฆ่าตัวตายใช่ไหมล่ะ เฮ้เฮ้นั่นมัน ถึงจะเป็นเด็ก แต่ก็เป็นนักเวทมนุษย์ใช่ไหม เหยื่อรายต่อไป เอาเป็นพวกนั้นดีไหม เอ อ่า จัดไป ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนีไม่พ้น งั้นก็รีบไปกันเถอะ ฉันจะแสดงเวทโจมตีแห่ง Violet the Falling Angel ให้ดูเอง สู้ๆนะ โคเน่จัง พลังเวทเอ๋ย จงแปรเปลี่ยนเป็นเปลวเพลิง หอกเพลิง จงเจาะทะลวงศัตรู และมอดไหม้ด้วยเพลิงแห่งนรกซะ ย่า หืม ความเร็วในการไล่ ปริมาณพลังเวทกับความเร็วจะใช้ได้เลย แต่ก็มีจุดที่เสียเปล่าเยอะ เหมือนกับใส่พลังเวทมากเกินไป แต่หลังพลังเวทสำแดงออกมาแล้ว ควบคุมได้ดีมาก นี่แหละฝีมือของฉัน เป็นยังไงล่ะ ควบคุมได้ดีมากเลยล่ะ ควบคุมทั้งหมดสี่อันเลยสินะ ฉันไหวแค่สองอันเอง สุดยอดไปเลยนะ ฉันมั่นใจเรื่องการควบคุมเวทโจมตีมากเลยนะ แต่เมย่าที่รู้สึกถึงเรื่องนั้นได้ ก็ไม่เบาเลยนี่ เพราะงี้ไงล่ะ ถึงได้เป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อ เอ๋ ฉันไม่เป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับคนในใจตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เลยไง เอาล่ะ ต่อไปก็ตามเมย่าจังแล้ว ขอดูฝีมือของคู่แข่งที่คนนั้นสักหน่อยสิ พลังเวทเอ๋ย จงสำแดงพลังและแปรเปลี่ยนเป็นใบมีดน้ำแข็งซะ ไอซอส อะ ใช้ได้เลยนี่ เป็นไงบ้างล่ะ สมแล้วที่เป็นคู่แข่งของฉัน ความเร็วในการไล่ ปริมาณพลังเวท และความเร็วในการควบคุม ทั้งหมดจัดอยู่ในระดับสูง ถึงจะจดจ่ออยู่กับไอซอสแค่อันเดียว แต่กลับสามารถยกระดับพลังเวทโจมตีไปได้ถึงขนาดนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆเลย มิย่า ไม่เคยไปเรียนสถาบันเวทมนต์จริงๆนะหรอ น่าจะระดับสูงกว่าพวกนักเรียนทั่วไปซะอีกนะ โคเน่จังพูดถึงขนาดนั้น ฉันก็ดีใจแย่สิ อาจจะเป็นเพราะเคยใช้ชีวิตนักผจญภัยมาก่อน ถึงได้เรียนรู้จากการต่อสู้จริง ฉันเคยเข้าไปใน dungeon และต่อสู้กับพวก monster ตอนที่ไปทัศนศึกษามาก่อนอยู่หรอก แต่ก็ไม่เคยเข้าไปในฐานะนักผจญภัยเหมือนกัน หรือฉันควรไปสมัครนักผจญภัย แล้วสะสมประสบการณ์แบบมิย่าจังบ้างดีไหมนะ ถ้าโคเน่จังคิดจะเอาจริง ฉันก็ไม่ห้ามหรอก แต่ชีวิตนักผจญภัยมันลำบากมากนะไหนจะเรื่องคอยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แถมยังถูก monster โจมตีอีกด้วย เวลาเข้าไปในส่วนลึกของ dungeon จะเช็ดตัวก็ยังไม่ได้เลย อือเหมือนว่านักผจญภัยจะไม่เหมาะกับฉันสินะ มิย่าเองก็ลำบากเหมือนกันสินะ เรื่องนั้นเอาไว้ค่อยคิดทีหลังแล้วกัน ก่อนอื่นมาคิดเรื่องที่ต้องตัดสินใจก่อนดีกว่า เรื่องที่ต้องตัดสินใจ เรื่องอะไรน่ะ จะเรื่องอะไรใช่อีกล่ะ ก็ต้องตั้งชื่อเท่ๆไง แบบ Violet Falling Angel ของฉันไงล่ะ ทำ ทำไมน่ะ ทำไมน่ะหรอ นักเวทเก่งๆแบบมิย่า ถ้าไม่มีชื่อที่สองก็ไม่เท่กันพอดีนะสิ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะตั้งชื่อเก่งๆสุดไปเลยล่ะ เวทโจมตีของมิย่าจัง ชื่อว่าไอซอสสินะ ถ้างั้นก็น้ำแข็ง เจ้าหญิง คริสตัลออร่า คริสตัลเหมัน อึ อะไรนะ หือ โคเน่จัง วันนี้เรากลับเมืองกันเถอะ หือ เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอมิย่า รู้ตัวแล้วสินะ ฉลาดกว่าที่คิดนี่ อ่ะฮ่า เอ๋ อะไรกัน คนพวกนั้น นักเวทเผ่ามนุษย์ อันแสนมีค่านั่น มีบาดแผลนิดเดียวได้ แต่อย่าฆ่าทิ้งซะล่ะ ดะ เดี๋ยวก่อน คิดจะทำอะไรนะ พลังเวทเอ๋ย จงสำแดงพลัง และแปรเปลี่ยนเป็นใบมีดน้ำแข็งซะ ไอซอส ไอซอสแค่อันเดียวจะไปทำอะไรได้ โคตรช้า แถมยังอุ่นอีก ถึงจะเป็นนักเวท แต่ก็เป็นแค่มนุษย์ไร้ค่าอยู่ดี แตกสลาย เอื้อ อ่า ตาข้า ไอเวนเอ้ย ไอเชียนี่ ไอมนุษย์เพศเมียนั่น พลังเวทเอ๋ย จงสำแดงพลัง และแปรเปลี่ยนเป็นใบมีดน้ำแข็งซะ แผลแค่นั้น พอมันฟื้นฟูเสร็จ คงจะไล่ตามทันอยู่ดี ภายในป่านี่ พวกเราไม่มีทางหนีรอดออกไปแน่ ถ้าจะทำให้พวกเราทั้งสองคนรอดออกไปได้แล้วก็ ไอซอส ก็มีแต่ต้องจัดการทั้งมันทั้งหมดเท่านั้น ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ใครจะไปยอมแพ้กัน เอื้อ ไอเด็กเวรเอ้ย เราต้องหยุดการเคลื่อนไหวและการไล่ตามของพวกมันให้ได้ หือ เอื้อ ฮีคิดว่าจะจัดการได้ง่ายหรือไง หลังจากสกัดการโจมตีได้ ก็โจมตีกลับทันที นางเด็กนั่นเป็นพวกมีประสบการณ์ พอการโจมตีถูกขัดจังหวะ มันก็เปลี่ยนไปป้องกันพวกพ้องทันที อสูรตัวนั้นเป็นพวกประเมินสถานการณ์ได้เร็ว พวกแกน่ะรีบๆลุกขึ้นมาได้แล้ว คิดจะนอนไปถึงเมื่อไหร่กัน โทษที leader อุ้ย โคเน่จัง ฉันจะช่วยป้องกันลูกศรเอง ฝากโจมตีทีนะ มิ มิย่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทำไมพวกเราต้องต่อสู้กับพวกอสูรด้วยล่ะ พวกเราไม่ได้คิดจะปองร้ายอะไรสักหน่อย ไม่มีเหตุผลที่ต้องโจมตีหรือต่อสู้ด้วยเลยนี่ ฉันเองก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนั่นแหละ แต่พวกมันโจมตีเราก่อน ไม่ว่ายังไงก็ต้องต่อสู้โคเน่จัง แต่แต่ว่า ตามมาซะดีๆเถอะน่า บังอาจมาหำให้พวกข้า ไอเชี่ยนี่ อีพพลังเวทเอ๋ย จงแปรเปลี่ยนเป็นเปลวเพลิง หอกเพลิง หอกเพลิงเหรอ ชิบหายแล้วไหมล่ะ ฮะ อะ เล็กไปไหนวะ นั่นสิ ฮะเออ ฮ่าฮ่าฮ่า เวทมนต์อะไรนั่นน่ะ คิดจะฆ่าพวกเราจริงๆไหมล่ะเนี่ยฮ่าฮ่าไอ้มนุษย์นักเวทนั่น เป็นพวกมือสมัครเล่นสินะ โคเน่จัง หอกเพลิงใช้ไม่ได้ผล โคเน่จังไม่เคยมีประสบการณ์ต่อสู้จริงแบบนี้มาก่อน การโจมตีที่ไม่ได้เดิมพันด้วยชีวิต และการเตือนที่จะปิดชีพไม่มีทางได้ผล อึ ขืนปล่อยไว้แบบนี้แล้วก็ ยายผมแดง อย่ามัวมองไปทางอื่นสิ ฮะ ข้าเดี๋ยวจัดการยายผมแดงนี่เอง รีบๆจัดการทางนั้นซะ รับทราบ เอ้ยตายซะ อือ อา คิดว่าจะโดนหรือไง เอาละ ฮะเออ โคเน่จัง เออจะเจ็บ เออ เออเออโคเน่จังอย่าคายพลังเวทออกนะ ไม่ปล่อยให้หนีหรอกนะ เออ เราห่างจากโคเน่จังออกไปเรื่อยๆเพราะการโจมตีของมัน ลำพังแค่ไอซออันเดียวคงเอาไม่อยู่แล้ว ถึงจะไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมก็เถอะ ต่อให้ต้องฝืนก็ต้องไล่ ไอซอสองอันให้ได้ พลังเวทเอ๋ย หยุดซะแค่นั้นแหละ เฮ้เฮ้หยุดไล่ซะ อือ อือ อืออือ ถ้ายังคิดขัดขืนไปมากกว่านี้ คิดสิยายนี่จะเป็นยังไง ช่วยด้วย อย่าฆ่าฉันเลยนะ เข้าใจใช่ไหม มิย่า อี ยายหัวแดงนี่เอาเรื่องใช่ย่อยเลยนะ ถ้ามันยอมทิ้งยายเด็กหัวทองนั่น และเอาจริงป่านนี้ก็มีคนตายไปแล้วมั้ง ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีมนุษย์ที่เก่งขนาดนี้มาก่อนเลยนะ มาเป็นใครกันแน่ แค่เศษน้ำแข็งของยายผมแดงนั่น ก็ทำให้เป็นแผลไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย ใช้โพชั่นคงไม่เป็นไรหรอกนะ รีบๆทำให้มันจบเถอะน่าเกิดมีคนมาเจอเข้าจะทำยังไง คิดจะทำอะไรกับพวกเรากันนะ ในสถานการณ์แบบนี้ ยังมองคิดหาทางหนีได้อยู่อีกนะ ถ้าไม่ใช่มนุษย์ข้าคงจับทำเมียไปแล้ว เรื่องนั้นเอาไว้คุยทีหลังหน้า มิย่า โคเน่จัง อึยา ถ้าตื่นแล้วข้าจะบอกให้แล้วกัน ใครมันไม่มีทาง ยอมซะหรอก ไม่มีทาง ยอม ไม่ได้ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเผ่าอสูร นี่มันร่องรอยการต่อสู้ อย่าบอกนะว่ามิย่าคฤหาสน์เกโตะ โคเน่จังยังไม่กลับมางั้นเหรอครับอ่าเมื่อเช้าเห็นเตรียมของสลับเข้าไปในป่ากับมิย่าจัง เห็นว่าจะโชว์พลังเวทให้ดูนะเมื่อเช้ามิย่าเตรียมตัวเสร็จก็ออกไปเหมือนกัน เห็นว่าไปไม่เกินสามชั่วโมงจะกลับมาที่พัก แต่ก็ยังไม่กลับมาสักที แล้วทั้งสองคนนั่นไปไหนกันแน่ ไม่แน่ว่ามิย่ากับโคเน่อาจจะกำลังตกอยู่ที่นั่งลำบากก็ได้ครับ ว่าไงเนาะ ผมรู้ตำแหน่งภายในป่าที่พวกมิย่าตั้งใจจะเข้าไป ก็เลยเข้าไปตรวจสอบดู แล้วก็พบเข้ากับร่องรอยการต่อสู้ ระหว่างนักเวทกับเผ่าอสูรที่เพิ่งเกิดขึ้น ไม่น่าเกินครึ่งวันครับ ผมอาจจะกังวลเกินไปก็ได้ครับ ผมจะเข้าไปสำรวจภายในป่าดูอีกที เกโตะซังช่วยดูภายในเมืองกับตามท้องถนนทีนะครับ เข้าใจแล้ว มิย่าอ้าวนั่นมันเอลิโอไม่ใช่หรือไง เอลิโอซังทำไมถึงรีบร้อนขนาดนั้นล่ะครับ ผมมีแกงซัง ว่าไงนะมิย่าจังกับโคเน่ซัง พวกเราจะช่วยด้วยอีกแรง รีบไปสำรวจภายในป่าเร็วเข้า ขอบคุณครับ นี่มันร่องรอยการต่อสู้จริงๆด้วย ถ้าเป็นในป่าพวกนกสื่อสารของเหวนรกอาจจะรู้อะไรก็ได้ ลองหาพวกนกนั่นแล้วลองถามดูแล้วกัน รับทราบ มนุษย์ผมสีแดงกับเหลืองต่อสู้กับพวกอสูรสองขา และถูกลักพาตัวเข้าไปในส่วนลึกของป่างั้นหรอ ผมสีแดงคงเป็นมิย่าจัง ส่วนผมสีเหลืองคือโคเน่ซังสินะ อสูรสองขานั่นอาจจะเป็นเผ่าอสูร ถ้างั้นก็เป็นแบบนั้นจริงๆ พวกเราเป็นคนรู้จักของท่านไลท์ติดต่อกับท่านเมโดยตรงเลยดีกว่า ก่อนอื่นเก็บเรื่องนี้จากท่านเอลิโอซัง แล้วรอฟังคำสั่งแล้วกัน มิย่าจังถูกลักพาตัวไป ค่ะ มีความเป็นไปได้อย่างมากที่จะเป็นแบบนั้นค่ะ ตามที่พวกโฮมิแกงรายงานฉุกเฉินเข้ามานะคะ ตอนนี้พวกโฮมิแกงจะสำรวจป่ากับท่านเอลิโอ หากพบเบาะแสอะไรจะรายงานผ่านทางอาโอโยกิอีกทีนะคะ เท่าที่ฟังจากรายงานดูเหมือนว่าเผ่าอสูรจะลักพาสองคนนั้นไปสินะ ถ้ามันมีเป้าหมายที่จะฆ่าก็คงฆ่าตรงนั้นไปแล้ว ถ้าลักพาตัวไปก็คงมีเป้าหมายอย่างอื่นอยู่อีกสินะ ทำไมถึงต้องลักพาตัวไปด้วยล่ะ ถึงนักเวทเผ่ามนุษย์จะหายาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับต้องลักพาตัว หรือว่าเผ่าอสูรจะคิดทำอะไรอย่างเช่น การสร้างดาบต้องห้ามแบบตอนนาโนะที่ต้องใช้เครื่องสังเวยอีกงั้นหรอ ไม่น่าใช่ เผ่าอสูรเป็นเผ่าที่ใช้พละกำลังมากกว่าสมอง คงจะไม่ใช่แบบนั้น ถึงยังไม่แน่ว่าจะเกี่ยวข้องกับท่านมิย่าไหม แต่หมู่นี้มีเคสที่มนุษย์ถูกโจมตีระหว่างเดินทาง และหายตัวไปเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และผู้คนที่เห็นสถานการณ์ที่รอดปลอดภัยมาได้ ต่างก็ให้การว่าถูกเผ่าอสูรโจมตีค่ะ ดูจากเรื่องของมิย่าแล้ว คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญงั้นสินะ แต่ถ้าพวกเผ่าอสูรลักพาตัวเผ่ามนุษย์ไปในที่เตะตาขนาดนั้น ตอนเคลื่อนย้ายก็น่ายิ่งโดนด่านตรวจเจอไม่ใช่หรือไง อาโอยุกิยังไม่มีข้อมูลแบบนั้นสินะ ค่ะ ถึงยังไม่มีรายงานว่าเผ่ามนุษย์ตกเป็นเหยื่อบ้าง แต่ยังไม่มีรายงานข้อมูลจากด่านตรวจค่ะ แปลก ลำพังลักพาตัวคนแค่คนเดียวก็เตะตาผู้คนพอแล้ว ต่อให้ใส่ถังและขนขึ้นรถมาก็เถอะ แต่เมืองต่างๆก็ยังต้องเจอด่านตรวจอยู่ดี ให้คิดว่าไม่เคยตรวจเจอเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่อาโอยุกิที่คอยรวบรวมข้อมูลภาคพื้นจะไม่รู้เรื่อง ไม่ว่าเผ่าอสูรจะลักพาตัวมนุษย์ไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ทำยังไงพวกนั้นถึงได้เคลื่อนย้ายได้แบบไม่เตะตาผู้คนกันแน่ ฮะ เดี๋ยวนะ หรือว่าจะใช้ประโยชน์จากแม่น้ำ แบบนี้นี่เอง หนึ่งในอุตสาหกรรมหลักของเผ่าอสูรคือ ธุรกิจทางเดินเรือค่ะ บางทีเผ่าอสูรที่ทำร้ายพวกมิยาจัง อาจจะหลบซ่อนอยู่ภายในป่า เพื่อไปยังแม่น้ำแล้วคอยลงเรือจากตรงนั้น ถ้างั้นอาจถูกพาตัวไปที่อาณาจักรไหน หรือไม่ก็ท่าเรือของสมาพันธ์มนุษย์งั้นสินะ อาโอยุกิใช้พวกมอนขนาดเล็กค้นหาที่อยู่ของพวกมิยาจังได้ใช่ไหม ถ้าเจอทั้งสองคนแล้วก็ให้เนโมมุไปทันที ถ้าต้องถอยให้ใช้การเคลื่อนย้ายได้เลย แล้วก็หาสาเหตุที่เผ่าอสูรลักพาตัวมนุษย์มาหน่อยนะ แต่สิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือการช่วยเหลือทั้งสองคน แล้วค่อยรวบรวมข้อมูล ทำได้ใช่ไหมอาโอยุกิ แน่นอนเมียว ไม่แน่ว่าอาจจะมีตัวตนที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังอย่างซอมบี้นั่นอยู่ก็ได้ เพราะงั้นช่วยรวบรวมข้อมูลและตรวจสอบอย่างรอบคอบทีนะ เมียว แต่วันต่อมาเราก็พบที่อยู่ของพวกมิยาจัง และสาเหตุที่เผ่าอสูรออกลักพาตัวมนุษย์ นั่นก็คือการรวบรวมกำลังพลเพื่อต่อสู้กับจอมเวทหอคอยที่ยืนหยัดในอิสรภาพแห่งมนุษยชาติ ไม่เพียงแต่เท่านั้น พวกมันยังจับตัวครอบครัว คนรัก และเพื่อนฝูงเป็นตัวประกัน เพื่อให้สู้จนตัวตาย ด้วยความที่จอมเวทหอคอยประกาศกล่าวเรื่องอิสรภาพแห่งมนุษยชาติ การจะแตะต้องตัวมนุษย์ก็เป็นเรื่องยาก ขอแค่มีตัวประกันเหล่ามนุษย์ก็พร้อมสู้จนตัวตายอย่างไร้ซึ่งหนทางหนี พวกมันจับตัวคนสำคัญเป็นตัวประกัน จากนั้นก็บงการและทิ้งขว้างชีวิตโดยที่ตัวเองยังปลอดภัยดี แผนการของพวกเผ่าอสูรนั้นเป็นแผนการที่ชั่วช้าสามัญที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีและความรู้สึกของมนุษย์ ฆ่าชีวิตของผู้คนราวกับเป็นเพียงขยะ ไอ้พวกเวรเอ้ย พวกมันคิดจะจับตัวครอบครัวและคนรักเป็นตัวประกัน ให้พวกเขาต้องต่อสู้จนตัวตายงั้นเหรอ ไอ้แผนการชั่วช้านี่มัน พอเห็นว่าเป็นเผ่ามนุษย์เลยไม่เป็นไรงั้นเหรอ จะบอกว่าพวกเรามันต่ำซะยิ่งกว่าปศุสัตว์อีกหรือไง อาโอยุกิ ค่ะ พวกเราจะขุดรากถอนโคนแผนการของไอ้พวกเผ่าอสูรเวรนั่น พวกเราจำเป็นต้องรู้ที่อยู่ของมนุษย์ทั้งหมด ที่พวกมันจับตัวเอาไว้รวมถึงมนุษย์ที่จับตัวไว้ใช้งานด้วยสามารถเครือข่ายข้อมูลบนภาคพื้นทั้งหมดก็ได้ รวบรวมข้อมูลแค่นี้ได้ใช่ไหม ขอแค่เพียงนายท่านรับสั่ง อาโอยุกิผู้นี้ก็พร้อมอุทิศทั้งกายและใจทำสิ่งนั้นให้สำเร็จค่ะ ถึงจะผิดกับมิยาจังไปสักหน่อย แต่คงต้องปล่อยให้ทนอีกสักหน่อย เพราะพวกเราต้องช่วยทาสมนุษย์ และตัวประกันทั้งหมดให้ได้ เราไม่สามารถเข้าไปช่วยแค่พวกมิยาจัง จนทำให้อีกฝ่ายเกิดรู้ตัวป้องกันได้เด็ดขาด อย่างน้อยเตรียมการช่วยเหลือกรณีที่อันตรายถึงชีวิตให้พร้อมแล้วกัน เชื่อมือได้เลยค่ะ เม ค่ะ เราต้องรับมนุษย์ที่ช่วยเหลือมาจากสภามนุษย์เข้ามาอยู่ในหอคอยยักษ์ หาสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น และบุคลากรที่จำเป็นทั้งหมดไว้ซะ ฝากดูแลเรื่องการรับคนได้ใช่ไหม ดิฉันขอประกันด้วยวิถีของสาวใช้ ว่าจะเติมเต็มความประสงค์ของท่านอย่างเต็มที่ค่ะ เอลี่โปรดรับคำสั่งมาได้เลยค่ะท่านเทพไลท์ ผมอยากให้เอลี่วางแผนที่จะใช้หลังเผ่าอสูรประกาศสงครามกับเรา ในการชิงตัวประกันและมนุษย์ทาสรวมถึงช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ที่อยู่ท่ามกลางสนามรบ แล้วก็ทำให้พวกเผ่าอสูรที่ยืนบนสนามรบอย่างโง่เขลานั่นได้ชดใช้ความผิด ที่คิดจะฆ่าพวกเราโดยแผนการแสนขี้ขลาดนั่น
อย่าปล่อยให้หนีรอดออกไปได้แม้แต่คนเดียว ให้พวกมันได้รู้ซึ้งไปถึงกระดูกดำว่าสิ่งที่พวกมันคิดจะทำมันโง่เขลาแค่ไหน
ผมมีสิ่งที่เหมาะสมกับสนามรบในครั้งนี้ที่สุด ผมอนุญาตให้ใช้สิ่งนั้นได้ จะใช้สิ่งนั้นเหรอคะ ภายในคลังของเหวนรก มีการ์ดระดับตำนานที่เกิดจากกาชาไร้ที่สุดอยู่ทั้งหมด เก้า ชิ้น แต่ว่ามันจะทรงพลัง แต่ก็ยากที่จะใช้งานในช่วงไร้สงคราม อีกทั้งสิ่งที่ต้องแลกไปนั้นยังราคาแพงเกินไป เพราะงั้นมันถึงได้ถูกเก็บเอาไว้ อย่างแน่นหนาเพื่อใช้งานในอนาคต การจะจัดการเผ่าอสูรให้สิ้นซากลำพังแค่ข้าหรือกำลังรบภายในหุบเหวนรกก็เพียงพอแล้วนะคะ ข้าเกรงว่ามันอาจจะเป็นการสูญเปล่าที่ใช้สิ่งนั้น ที่ว่าเรายังลังเลที่จะใช้ซอมบี้นั่นในครั้งก่อน มันก็อย่างที่เอลี่บอกนั่นแหละว่า ต่อให้เป็นเผ่าอสูรนับพันนับหมื่นตน พวกเราก็จัดการได้อย่างไม่ยุ่งยากอยู่แล้ว แต่ผมไม่ต้องการให้มีคนที่หลุดรอดออกไปได้แม้แต่คนเดียว บอกแล้วนี่
เผ่าอสูรที่ยืนอยู่บนสนามรบนั่นจะต้องชดใช้บาปทั้งหมด จะปล่อยให้หนีรอดออกไปไม่ได้แม้แต่คนเดียว ไม่มีทาง เพราะอย่างนั้น ใช้สิ่งนั้นซะ
ทำได้ไหมเอลี่ รับทราบค่ะ ตามที่ท่านบัญชา ข้าจะให้พวกมันต้องชดใช้กรรมนั่น ไม่ให้หลุดรอดออกไปได้แม้แต่คนเดียว ข้าจะให้พื้นแผ่นดินเต็มไปด้วยเสียงสารภาพบาปและสำนึก ทั้งหมดตามความประสงค์ของท่านค่ะ ช่วยเหลือตัวประกันกับทาสที่ถูกจับตัวไป อย่าให้พวกเผ่าอสูรที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ หรืออยู่ในสนามรบหนีไปได้แม้แต่คนเดียว ให้พวกมันได้ชดใช้บาปด้วยตัวเองและสำนึกความผิดซะ ผมเชื่อว่าถ้าเป็นทุกคนคงทำได้อยู่แล้วล่ะ ค่ะ ทั้งหมดตามความประสงค์ของนายท่าน เดิมพันด้วยวิถีของสาวใช้ ดิฉันจะทำทุกอย่าง ให้ความประสงค์ของท่านนั้นสมบูรณ์ ความประสงค์ของท่านก็คือความประสงค์ของพวกเราเช่นกัน ตอนนี้อนาคตของเผ่าพันธุ์อสูรและสมาพันธ์อมนุษย์ ได้ถูกกำหนดชะตากรรมเอาไว้แล้ว